นั่งเรือแข่ง
เออ ลงเยอะขนาดนั้นเลยเหรอน้ำเรือข้ามไม่ทันนะ เลยมาดูข้างนี้ เลยมาที่ศาลากลางเขานั่ง ข้ามฟากไม่ได้นะครับเรือวันนี้
แต่ เรือ เรา
ใช่อ่ะน้ำไม่มีเลยมีแต่เรือเล็กๆได้เห็นไหม แต่เรือเล็กๆได้วันนี้
ดูดิดูเรือใหญ่สินู่น
อืม นี่เรือใหญ่ก็จอดสนิทมันไปไม่ได้มันติดมันติดโคลนแล้วเห็นไหม อืม
โอ้โห
ใช่เราก็ไปเที่ยวไปฝั่งพระเจดีย์ไม่ได้เลยเห็นไหม อืม
ข้างหน้ามีโคลนด้วยเหรอ
ก็ แม่น้ำก็มีโคลนสิ
แก่แล้วเลย
อืม อืม
ฮะ
มีโคลนแม่น้ำก็มีโคลนมีข้างล่างเป็นอืม
แก่แล้วเหรอ แกอ้วนตุ๋ยเลย
กินเยอะกินเยอะตัวอ้วนเลยเห็นเออ
นะแก้มมันดิ
อืม
ฮะ
นู่นอ่ะกินเยอะมันกินเยอะเนี่ยเห็นไหม เออ <laughs> เออ
แก้มอ้วนตุ๋ยเลย
เลี้ยงอ้วนตุยเลยอ่ะกินเยอะมันเยอะตุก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 เห็นไหมนะเออ อืม
มีบางอันที่มันอ้วน
อืม ใช่มีแต่เรือแบบนี้มาเห็นไหม อืม อืม ใช่ มีแต่เรือเล็กนะเรือใหญ่ไปไม่ได้นะ
ไม่ลอง
ข้ามฟากไม่ได้เลย อืมเห็นไหม ลมเย็นดี ข้ามฟากไม่ได้นะครับ เรือไม่ได้อืม
นู่นไปไกลแล้วจิ๋วมากเลย
อืมอืมเนี่ยนั่งได้ไม่กี่คนตัวนี้แต่เรือนั่นมัน
นู่น
นั่งได้เจ็ดสิบอันนี้ประมาณสิบคนสิบห้าคนนะตัวนี้เห็นไหม เรือแบบนี้นะ
เรือใหญ่นะ
ใช่เนี่ยอันนี้อันนี้ใหญ่เนี่ยเป็นร้อยคันนี้เป็นร้อยคันใหญ่เนี่ย
ทำไมมันต้องสูงอ่ะผมก็เขียวดิ
อืม ใช่
ทะเล
ใช่นั่นน่ะก็ขอบทะเลอ่ะเนี่ยขอบฝั่งทะเลน่ะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมอืม
ก็เหรอ
เนี่ยเนี่ยน้ำเนี่ยเห็นขอบฝั่งทะเลเลยเห็นไหม
มันต้องขึ้นมาอย่างนี้นะ
ใช่ขึ้นมาอันนี้ที่เรือที่จะมาได้ไงเนี่ยเรือก็มาไม่ได้ใช่ไหมอืมอืม เรือมาไม่ได้เรือก็ต้องอืม
เยอะนะ
ใช่ อืม นี่คือเหมือนฝั่งทะเลตรงนี้เหมือนฝั่งทะเลเลย อืม
ตรงเนี้ยคือ
ใช่
ของทะเล
ใช่
พูดนะ
อืมก็เลยข้ามเรือไม่ได้นะตาก็เลยพามาเที่ยวนี่ก่อนเออ
ตรงนู้นมันก็ของเสาเนี่ย
โอ้ น้ำลงเยอะ
ตา หนูอยากกินเยลลี่ที่ซื้อมา
กินไม่ได้ยังมันยังไม่เย็นมันยังเป็นไม่เป็นน้ำแข็งต้องเอาไปแช่ก่อนนะ ต้องเอาไปแช่ก่อน ต้องไปแช่ก่อนถึงจะกินได้ อืมข้ามเรือไม่ได้เลยใช่ไหมต้องก็มาเที่ยวตรงนี้แหละนะ เที่ยวสักพักหนึ่งก็จะกลับบ้านแล้วนะ มามามา ตากแดดมาเข้ามา อันนั้นเขามาส่งคนนิดหน่อยเองคนไม่เยอะเออ เนี่ยไม่มีเรือส่งคนได้เลย มาเข้ามา เดินเข้ามาอย่าตากแดดเดินเข้ามาเร็วเดินเข้ามาเร็ว อืม
ขี่เรือ เรือ
ขี่ไม่ได้แล้วพรุ่งนี้ตาพามาใหม่ อืม พรุ่งนี้ตาพามาใหม่นะ จับดีๆ อืม มันเล่นแบบนี้เหรอตอนนี้
เฮ้ยเสียวขามากเลย
เรือก็ยังข้ามไม่ได้นะครับ ตัวข้ามได้แล้วข้ามได้แล้วนุ่น ข้ามได้แล้วแต่รอนานนะครับข้ามได้แล้วนะครับแต่รอนานโอ้ยข้ามข้ามได้แล้วนะครับ ลำนี้ก็อันนี้ไม่มีคนนะตรงนี้ ลำนู้นมีคนข้ามอยู่นะครับ เมื่อกี้รอนานมากๆครับผมไม่ไหวไม่เรือไม่รอนะครับผม ก็เลยไม่ได้ข้ามเรือนะวันนี้ บ่ายแล้วนะครับ หืม
โอ๊ยลูกขยับไม่ได้
อืมต้องปั่นต้องคนโตใช่ไหมต้องคนโตปั่น
โอ๊ย
อืม
โอ๊ย
ต้องคนโตหมุนอย่างนี้ใช่ไหม
นะเอาแบบนี้ดีกว่า
หมุนแขนเออ ไม่เอาเดี๋ยวตีหัวไม่เอาทำอย่างนั้นไม่เอาตีหัว อืมไม่เอาไม่เอา อืม ต้องคนโตทำ
เอาของเล่นอีกอันหนึ่ง
มามามา หาตาเร็ว อืม ถึงแล้ว ขาไม่ถึงเห็นไหม
สลับกันคนละข้าง
อืมต้องคนโตแล้วไม่ใช่เด็กแล้วเนี่ยนะ เด็กปั่นไม่ถึงแล้วเห็นไหมนะ เด็กปั่นไม่ถึงเอาลงมาลงมา อืม อืมดูน้ำตรงนี้ก็ได้น้ำขึ้นมาแล้ว น้ำขึ้นมาบริเวณนี้นะขึ้นมาแล้วนี่นะขึ้นมาเยอะแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็คือริมริมตลิ่งนะครับริมฝั่งริมตลิ่งนะครับ น้ำขึ้นมาแล้วนะเนี่ย มาเร็วๆเนี่ย อืม อ่ะพอแล้วไป พอยัง
<laughs>
เร็วๆอืมตากแดดเดี๋ยวร้อนมาเร็วตากแดดเลยพอแล้วไป
เอลซ่ามันหมุนหมุนนะ เอาอีกของเล่ Roll, roll, roll. Roll, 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 roll.